ครับผมพามาเบิ่งบักฝรั่งกิมจูครับหน่วยใหญ่โอ้ หน่วยนี้ใหญ่แห้งครับนี่ครับ ลูกใหญ่ห่อครับห่อ ห่อเอาถุงพลาสติกห่อนะครับผมนี่ กลมสวยงามครับนี่ครับผมสวยงาม อีกหน่วยหนึ่ง อืมเบิ่งนะครับ หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่ โอ้ นี่ครับต้นมัน หลังกิมจูหลังบ้านครับผม นี่ให้เบิ่งนะฮะ นี่จะลูกโอ้นี่ยังไงครับ ใหญ่แห้ง นี่สองลูก ห่อไว้อย่างดีครับ อ่า นั่นหน่วยใหญ่ครับผม โอเคครับผม